แอมป์จิ๋วบลูทูธกล่องลายไม้นะคะ สวยงาม น่าใช้ มาก นะคะ ข้างบนเป็นช่องระบาย ลม มีโลโก้เป็น เอ็ม ซี ฮ่าฮ่าก็สะดวกในการใช้งาน ด้วยการเสียบไฟบ้านนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสายลำโพง ซึ่งใบนี้เป็นของ เอฟ ซี ที่อยุธยานะคะ ซื้อ เครื่องเสียงกลางแจ้งไป เอ่อ เป็นตู้สี่ใบ แล้วก็ เลือกที่จะใช้แอมตัวเดิมไปก่อน แล้วพอมาเห็นแอมบลูทูธออกใหม่ ก็อยากจะได้เอาไปใช้งาน ซึ่งตัวนี้เป็น ดี เก้าร้อย รุ่น ดี เก้าร้อย นะคะ เสียบแฟลชไดรฟ์ มีช่องเสียบไมค์ครบทุกฟังก์ชันเลย เอาไปขับกับตู้ สิบ นิ้วโครงปั๊มนะคะ สองใบ แล้วก็ตู้กลางแหลม หก นิ้วโครงปั๊ม สองใบ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเครื่องเสียงกลางแจ้ง จะ มาผสมผสานกับงาน DIY เพียงแค่กล่องใบเท่านี้ เอง นะคะ มันจบลงที่ ความสะดวกในการร้องคาราโอเกะได้เลย แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อเสียนะคะ มันก็ไม่มีอะไรที่มีข้อดีซะทั้งหมด แต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับ การที่ จะเสีย เมื่อ งาน DIY ผสมผสานกับงานเครื่องเสียงกลางแจ้ง มันก็ไม่มีอะไรที่จะอึดมากไปกว่า power ประกอบนะคะ เพราะว่า power ประกอบเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นได้ยาวๆ หลายวันต่อเนื่อง โดยที่เครื่องไม่ร้อนนะคะ แต่แอมพวกนี้ก็ จะเล่นได้ไม่นาน เพราะว่ามันเป็น power ที่ใช้ประเดี๋ยวประดาวก็ เก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้เปิดได้นานๆ เหมือนกับ power ประกอบ